อ่ะพี่เออขอทราบชื่อหน่อยครับจะชื่อเล่นก็ได้ไม่เป็นไรชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อจันแล้วกันค่ะ
ชื่อจันนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนปีห้าสี่เนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่นะพี่ได้ทันเหตุการณ์นั้นใช่ไหมครับ
อา ทันเหตุการณ์นั้นค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นระดับน้ำสูงประมาณกี่เซนติเมตรครับ
ประมาณ สอง เมตร
ประมาณสองเมตรเลยเหรอ
ใช่ แค่เอวเลยค่ะเนี่ย คือเกือบแค่
อ๋อ
คือระดับอย่างงี้เลยอะ
อ๋อเมตร
เม เมตรครึ่งเมตรครึ่งเออเมตรครึ่งเมตรครึ่ง
เมตรกว่าๆเมตรครึ่งอะไรเงี้ย
ประมาณเมตรครึ่ง
แล้วน้ำท่วมนานขนาดไหนครับ
หนึ่ง เดือนค่ะ
หนึ่งเดือนครับแล้วคุณพี่ทราบไหมครับว่าเอ้ยไม่ใช่จุดพักอาศัยของคุณพี่อะอยู่ห่างจากบึงพระรามเก้าประมาณ
หนึ่ง กิโลค่ะ
ประมาณหนึ่งกิโลครับแล้วคุณพี่ทราบไหมครับว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติแล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาธาตุหายากเนี่ยได้มีการประกอบกิจการเกี่ยวกับกากกัมมันตรังสีหรือว่าการแปรรูปแร่ธาตุกัมมันตรังสีอะไรเงี้ยครับคุณพี่ทราบไหมครับ
อ๋อ ไม่ทราบเลยค่ะ
ครับแล้วคุณพี่ทราบไหมครับว่าโกดังเก็บแร่กัมมันตรังสีของสถาบันวิจัยที่ที่ดังกล่าวเนี่ยเอ่อน้ำท่วมเอ่อซึ่งแร่กัมมันตรังสีเนี่ยมันแช่น้ำอยู่เลยคุณพี่ทราบไหม
อ๋อ ไม่ทราบเลยค่ะเรื่องนี้
ไม่ทราบเลยแล้ว
ค่ะ
ทางสถาบันเนี่ยเขาได้มีการออกคำเตือนประกาศเตือนชาวบ้านไหมเพราะว่ามันอาจจะกระทบผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของชาวบ้านที่อยู่รอบชุมชนอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้ประกาศอะไรเลย
ไม่มีเลย อ๋อโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีอ่ะครับขออยากถามผู้สัมภาษณ์หน่อยครับว่าชื่ออะไรครับ
ค่ะขอบ
ชื่อจุมฮะ
ชื่อจุมแล้วเอ่อจุดที่คุณพักอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากบึงพระรามเก้าประมาณกี่เมตรครับ
ไม่น่าจะเกินแปดสิบเมตร
ไม่เกินแปดสิบเมตรแล้วนะตอนปีห้าสี่เนี่ยที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เนี่ยน้ำท่วมสูงประมาณกี่เมตรครับที่ที่บ้านนะครับ
สองเมตรครับจากถนนนะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ในคลองนะ
ไม่รู้ถึงความสูงจากพื้นดินอ่ะ
ครับ จากฟุตสองเมตร
สองเมตรแล้วท่วมนานขนาดไหนครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนแล้วอยากถามว่าทราบไหมว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาธาตุหายากเนี่ยได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างทราบไหมครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารเขาฉายรังสีเกี่ยวกับพวกอาหารอะไรหรือเปล่า
อ๋อแล้ว
ถ้ารู้ก็คือแค่นั้น
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วทราบไหมครับว่าเขาได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการเก็บกากกัมมันตรังสีแล้วก็แปรรูปแร่ธาตุกัมมันตรังสี
อันเนี้ยอันเนี้ยชาวบ้านไม่รู้เลยเพราะมันไม่รู้ว่ามีด้วย
อ๋อแล้วทราบไหมครับว่าณตอนปีห้าสี่เนี่ยเขาได้เก็บแร่กัมมันตรังสีคือแร่โมนาไซต์เนี่ยประมาณห้าร้อยตันไว้ในอาคารปรากฏว่าน้ำท่วม
ใช่
เขาซึ่งน้ำท่วมเนี่ยมันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับการรั่วไหลของแร่กัมมันตรังสีอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับสุขภาพประชาชนเนี่ยเขาได้ประกาศเตือนชาวบ้านไหมใน
ไม่มีหรอกไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีแน่นอนนี้ไม่มี
แล้วหลังจากที่น้ำท่วมเขาได้ประกาศไหม
ไม่ไม่ไม่เลยประกาศอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับชุมชนเลย
ไม่เลยไม่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยไม่มีไม่มีทางทางการไม่มีมาประกงประกาศอะไรทั้งสิ้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ไม่มีหรอกเพราะว่ามันไม่เพราะว่าเขาไม่ไอ้นั่นเลย
อ่า
ไม่เราก็ไม่รู้ด้วยเขามี
อันนี้ขอสัมภาษณ์เสียงชาวบ้านนะครับที่อยู่ติดกับบึงพระรามเก้านะครับ
เออเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็เป็นบึงพระรามเก้าแหละ
อ่าอยู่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  ใกล้กับบึงพระรามเก้าประมาณกี่เมตรครับ
ติดเลยเนี่ยข้างหลังนี่ก็ติดแล้วเนี่ยรั้ว
ติดเลยเนี่ยเนี่ยรั้วเนี่ยถึงเลย
เหรอครับ
เนี่ยวัด
เนี่ยรั้วเนี่ยถึง
อันนี้ อันนี้เป็น
ถึงเลย
อันนี้เป็นกลุ่มชาวบ้านนะครับอยู่กันโอ้โห มองเท่าที่มองนี่สิบกว่าคนเลยนะครับ
ได้
อาจะถามหน่อยว่าตอนตอนปีห้าสี่นี่น้ำท่วมประมาณกี่เมตรครับความสูงของน้ำเนี่ย
ที่เนี่ยประมาณ
เนี่ยประมาณกี่เม็ดละเนี่ยสูงเอาแค่นี้เลยเนี่ย
ประมาณ
เนี่ย
อ๋อ
นี่เลยเนี่ยที่บ้านแค่นี้ประมาณคอ
อ่าประมาณ เมตรหกสิบห้า
อ่าน่าประมาณนั้นอ่ะ
อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลย
หนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนประมาณ
น้ำมันท่วมระดับนี้เลย
โอ้โหน้ำท่วมจากพื้นดินนะครับ
แต่ถ้าบ้านเรานะสองเมตรเพราะที่บ้านต่ำนิดนึง
ไม่บ้านเราก็พอกันเนี่ยเพราะว่าเนี่ยจะน่าจะประมาณนั้นแหละเมตรหกสิบเมตรหกสิบห้า
ชวนเราเยอะ เยอะหน่อยของเราเยอะกันหน่อยของเรามันต่ำกว่าเขา
ของเราเยอะกว่า ของเรามันต่ำ
อ่า
ใช่ก็พอหัวไหล่ฉันเนี่ย
กว่าเขา
นี่ข้างในไง
แล้ว แล้วแล้วแล้วน้ำท่วม
ท่วมหัว
น้ำท่วมนานขนาดไหนครับ
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนฝ่าย
สองเดือนนะ
พฤศจิกาธันวา
ไม่
อ่า
ตั้งแต่ตุลายี่
เด้อ
จำได้ยี่สิบสองตุลาไปถึงธันวาจ้ะ
ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาสองเดือนผ่า
อ๋อ
สองเดือนเศษๆนิดนึง
เนี่ยแต่มาตรงเนี้ยมิดหัวเลยต้อง
อ๋อ
มึงอะไรกัดกูอีหมา
ชูมืออย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยแต่แต่ตรงนี้ถ้าจะถุนอย่างนั้นแต่ถ้ามาแถวเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยแต่ทางจังหวัดเขาก็มาตรวจสอบนะ
โอ้
ถ้าเรามานี่นะ
ที่เนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะเรื่อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ฟังนะ
แล้วทราบชาวบ้านทราบไหมครับว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาธาตุหายากเนี่ยได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างเช่นการเก็บกากกัมมันตรังสีการแปรรูปเอ่อกัมมันตรังสีแร่กัมมันตรังสีอะไรเงี้ยครับได้ทราบไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่รู้เลย
ไม่มีชาวบ้านไม่ได้รู้เลยตรงนี้ไปถามตรงไหนก็
เขาเขาจะไปทำ เขาจะไปทำเราไม่รู้ก็อย่างนั้น
ปัจจุบันเขาได้เก็บกากกัมมันตรังสีนะได้คือเหมือนกับว่าพูดง่ายๆคือ ภาษาชาวบ้านคือขยะกัมมันตรังสีเนี่ยเขาเอามาเก็บที่เนี่ยรู้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลย
ไอ้ชวน ไอ้ตอนหลังที่เหลือนานเข้าใครเข้ามาเก็บน้ำไปคนหนึ่งบ้าง
ไม่ใช่ตอนที่เขานี่นี่
เขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อครับเดี๋ยว
นี่ เออนี่นี่เขา
ฟัง
อ่าแล้วอยากถามว่าณปีห้าสี่ตอนที่น้ำท่วมเนี่ย
ถามเรา
ตัวสถาบันเนี่ยได้เก็บแร่กัมมันตรังสีโมนาไซต์ไว้เนี่ยประมาณห้าร้อยตันไว้ในอาคารเนี่ย
เออ
แล้วน้ำท่วมเนี่ยซึ่งหากหากมันรั่วไหลขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะกระทบกับสุขภาพของชาวบ้านเนี่ยอยากถามว่าชาวบ้านได้รับการประกาศแจ้งเตือนไหมครับ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ผมกล้ารับรองได้เลย
ไม่มี
ไม่มี
ยืนยันได้เลยว่าไม่มี
ไม่มี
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 ตอนน้ำท่วมก็อยู่ในนี้
อ๋อ ครับคือในตัวสถาบันเนี่ยมีบ่อเก็บกัมมันตรังสีเอ่อความเข้มข้นสูงอะไรเงี้ยได้ได้รับทราบไหมครับ
ไม่มี
ไม่รับละไม่ได้รับรู้เลย
ครับ
ไม่รู้อะไรเลย
ก็แล้วนอกจากนั้นก็คือในสถาบันก็มีบ่อโคบอลต์เอ่อบ่อฉายโคบอลต์ความเข้มข้นสูงซึ่งบ่อซุดเนี่ยรู้รู้ไหมครับ
ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่เราไม่เคยเข้าไป
ไม่รู้
เขาแล้วเขาไม่เข้าเลยตัว
ชาวบ้านเนี่ย
เข้า
นี้
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขา
ไม่มีใครรู้
อ๋อ
มี
จะไม่เข้าไปเลยรถก็เข้าไปด้วยเป็นคน
ครับ อ่า
มีวงจรปิดอยู่ตรงนู้นตรงเขาตรงประตูเข้าเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้นู่นที่นู่นที่เขาเก็บ
อ่า อ๋อ
ที่จับเก็บ
ครับครับแล้วแล้วลุงได้ให้ข้อมูลที่ลุงได้ได้บอกว่าหลังจากปีห้าสี่เนี่ยน้ำในบึงพระรามเก้าเนี่ยได้มีการเอาไปทำน้ำประปาด้วยเหรอครับ
ใช่นะเพราะราชมงคลเขาก็ทำให้ชาวบ้านกินอยู่เนี่ย
ชาวบ้านซื้อกิน
จริงเหรอครับ
จริงดิ
สมัยก่อน สมัยก่อนเรากินเนอะ
ล่ะ ก็คือน้ำประปาเนี่ย
อ่า
เออเขาเอามามาผลิตเขา
ก็คือเอามาจากบึงพระรามเก้าเนี่ยนะ
ถูกต้อง
แล้วน้ำเขาก็ดีด้วยเหมือนอร่อยดีใช้ได้
อ๋อ
<laughs>
โอ้โห
เราซื้อกินนะคะ
จริงๆ
อ๋อ
น้ำที่เขาขายเป็นแพ็คๆอะนะ
น้ำคุณภาพนะ
น้ำเขาขายเป็นแพ็คๆแล้วก็เป็นถังถัง
อ๋อ
เออเป็น
อ๋อ
เนี่ยน่ะถังเขียวๆ
ถังอย่างนี้เราก็ไปเอา
เนี่ยถังอย่างเงี้ยเนี่ยเขาขาย
นั่นน่ะนั่นน่ะถังอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ถังอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ชาวบ้านก็
ใช่
ถังถังยี่สิบลิตรนะเอา
ไปเอา
นั่นแหละ
มาขายให้ชาวบ้าน
นั่นล่ะ
ไม่ชาวบ้านไปซื้อเขา
มีเป็นแพ็คก็มีที่เขากรอกอ่ะ
อ๋อ
เขา
อ๋อ
ชาวบ้านก็ไม่มีก็ต้องไปซื้อไง
นั่นน่ะเป็นถังแบบนั้นน่ะเขาก็ขายเนี่ย
อ๋อ
อ่าเขาขาย
โอเค
ขวดขวดก็มี
หมด
เออ
ชาวบ้านก็ซื้อกินตลอดอ่ะเพราะชาวบ้านไม่รู้จะไปกินตรงไหน
อืม
โอเคขอบคุณมากครับ